เดี๋ยวถักที่วางแว่นตานะคะ เป็น เป็นน้องแกะนะคะ จะมีสีครีม เป็นห้าพายสีครีมใช้สองเส้นควบในการถักนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวขนนะ ตัวขนแล้วก็ มีสีน้ำตาล น้ำตาลเบอร์เจ็ดศูนย์ จะเป็น จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นเขา ตัวเขา แล้วก็ตัวสีชมพูเบอร์ ตัวนี้เป็นเบอร์สี่แปด ตัวนี้จะเป็นใบหน้านะคะ ถักหน้าน้องแกะ อันนี้ก็จะเอา จะมีด้านใน แล้วก็ด้านนอก ใช้สองเส้นควบเหมือนกัน เข็มใช้ห้านะคะ ใช้ห้ามิล หัวห้ามิลนะ เราถักโซ่ไปก่อนนะคะ ถักโซ่ไปทั้งหมด ยี่สิบหก ได้โซ่ยี่สิบหกนะ แล้วเราก็ถัก X นะคะ เราก็จะเว้นไว้หนึ่งหลัก มาปักลงหลักที่ยี่สิบห้านะ ถัก X นะคะ ถัก X มาจนถึงปลายโซ่นะ จะได้ X ทั้งหมด ยี่สิบห้า หลักนะคะ ตรงนี้ ยี่สิบเอ็ด อันนี้ห่างได้เราพับเข้ามานะคะ แล้วเราก็จะถักทับ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ แล้วก็ยี่สิบห้า ตรงนี้ก็ดึงนิดนึง ยี่สิบห้าหลัก ขึ้นโซ่ หนึ่งแล้วก็พลิกกลับ แล้วก็ถัก X ถัก X พลิกไปพลิกกลับนะคะ ได้ทั้งหมดหก หกล่องนะคะหกล่อง อันนี้คือ พลิกไปพลิกกลับอาจจะเป็นสิบสอง ถักไปทั้งหมดสิบสองแถวเราก็จะได้ ตรงนี้ที่มันเป็นคู่คู่เป็นร่องๆทั้งหมดหกร่องนะคะ อันนี้ก็พลิกกลับนะแล้วก็จะถัก X นะคะ ถักไปเรื่อยๆนะคะพลิกไปพลิกกลับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก อันนี้คือครบหกนะคะ แล้วก็ โซ่หนึ่งแล้วก็ตัดออก เพราะว่าเราจะเปลี่ยนสี เปลี่ยนเป็นสีครีมเดี๋ยวเรามาเริ่มมุมนี้ ขึ้นโซ่หนึ่งนะคะ ตรงนี้เราจะถัก X หนึ่ง สองเราถัก X สองหลักนะคะลงไปในนี้ ตรงมุมนะ แล้วที่เหลือเราก็จะ X ตามขอบ ถักทับหางด้ายมาด้วยนะคะ ตรงนี้เป็นมุมนะ มุมเราจะ x สองครั้งลงที่มุมนะคะ หนึ่ง สอง แล้วก็ x ก็คือเราจะ x ให้รอบเลย ให้รอบเลยนะ ห่างได้ เอามาทับเลยนะคะ ตรงมุมนะ สอง นี่นะคะ แล้วเราก็ x มานะ ให้รอบ ส่วนด้านตรงนี้ใช่ไหม เราจะปักลงไปที่เส้นไหมตรงนี้นะคะ เนี่ย ตรงนี้ ตรงนี้ ไปเรื่อยๆนะ เพราะว่าบางคนอาจจะไม่รู้ว่าจิ้มตรงไหนนะคะ เราก็จบนะ ไปปักที่ตรง x แรกนะคะ สี่จบขึ้นโซ่ สาม พอขึ้นโซ่สามนะคะ เราจะพลิกกลับ พลิกกลับตรงนี้เป็นด้านหลังนะคะ อันนี้จะเป็นด้านหน้า เราจะถักเป็นเม็ดข้าวโพดนะคะ ถัก F นะ ลงที่จุดตรงนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เดี๋ยวลองดูก่อนนะว่าสี่เนี่ย อ่ะ ก็จะประมาณนี้ เอาแค่สี่ก็พอเนาะ โซ่ตรงนี้ สอง ตรงนี้ก็เว้นหนึ่งนะคะ เราก็จะถัก F นะคะ ลงจุดเดียวกันนะ แล้วถอดเข็มมาปักตรง F ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็รวบ โซ่สอง ตรงนี้เว้นหนึ่งนะคะ แล้วก็ ถัก ถักให้รอบเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นเหมือน ขนแกะ ที่เป็นปุ้มปุ้มปุยปุยนะคะ ถ้าใครชอบตุ้มใหญ่นะ ตุ้มใหญ่ก็ใช้ห้านะคะ ใช้ห้านะ ตรงมุมนะคะ ตรงมุมปกติตรงนี้จะเป็น โซ่สองมาตลอดใช่ไหม ตรงมุมเราใช้แค่โซ่หนึ่งนะคะ แต่ข้างล่างอ่ะ เว้น เว้นหนึ่งหลักเหมือนเดิม แต่ว่าให้เราใช้โซ่ แค่หนึ่ง โซ่ด้านบนนะ โซ่ระหว่างเม็ดข้าวโพดตรงเนี้ย ตรงมุมนะคะ ถ้าตรงนี้เว้น เว้น เว้น อ่า มันก็จะลงตัวพอดีมุมกับมุมนะคะ มุมก็จะว่างหนึ่งหลัก พอ พอ พอมันมาว่างตรงมุมใช่ไหม ที่เราจะต้องเว้นตรงมุมเนี่ย เราใช้แค่โซ่หนึ่งก็พอ ถ้าเกิดเราใช้โซ่สองอะ ตัวนี้มันอาจจะไม่ได้แบบ เราต้องการให้มันเป็นทรงนะคะ เป็นทรงขึ้นอะ มันจะได้ช่วยกันดึงนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราถักไปให้รอบให้จบเลยนะคะ ตัวนี้ครูยังไม่ได้ถักแบบ สำเร็จนะคะ หมายถึงว่ายังไม่ได้ถัก เสร็จเลย เพราะว่า ไม่มีเวลานะคะ ก็เลย อันนี้ก็เลย อันนี้เป็น เป็นชิ้นแรกนะคะ ก็เลยยังไม่รู้ว่าถ้าเสร็จแล้วจะเป็นยังไง ก็คือ แกะแบบแกะแพทมานะคะ ก็คือแกะแพทมาจากตัวนี้นะ ก็ดูรูปแบบเอานะคะ ดูรูปแบบแล้วก็ลองมาทำดู ก็เลยยังไม่ได้ทำแบบเสร็จ ยังไม่รู้ว่าหน้าตาที่ทำมาจะออก ออกมาเหมือนไหม แต่ก็ พยายามจะทำให้คล้ายที่สุดนะคะ คล้ายๆที่สุด ตรงนี้จะเป็นหนึ่งนะคะ หนึ่งนะ โซ่หนึ่ง ตอนที่เราจบเราจะจบด้วยโซ่หนึ่งนะคะ แล้วเรามาจบที่ตรงโซ่ระหว่างเม็ดข้าวโพด สี่ แล้วก็ ขึ้นโซ่สาม ก็จะได้เป็นแบบนี้นะ เราจะถัก สองแถว ก็คือตัวเม็ดข้าวโพดเนี่ย สองแถว พอเราได้แบบนี้ใช่ไหม แล้วก็ถัก F นะคะ สี่ ลงในช่องเนี่ย ลง ลงตามช่องนะคะ โซ่ระหว่างเม็ดข้าวโพดก็จะเป็นสองนะ เราก็จะถักลงในช่องนะคะ ไปเรื่อยๆเลยนะ ถักไปให้รอบนะคะ จนจบแถวเลยนะ